ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้เราได้เดินทางมาตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์วันนี้มีกิจกรรมดีๆวันที่ 5 ธันวาวันพ่อแห่งชาติ วันนี้เราได้มาพบท่านนายกอบท แกใหญ่แล้วท่านผอ. สาธารณสุข กองพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็ท่านสทก็น่าจะเป็นลูกอดีตท่านสส เสียของเรานะครับเฮียเสียของเราตอนนี้ท่านก็ได้เป็น ท่านคณะทำงานที่ปรึกษาท่านมท ช่วยมหาไทยครับ วันนี้ ท่านผอ.วันนี้กิจกรรมดีๆ อย่างนี้มีอะไรบ้างตั้งแต่เช้าเชิญเลยครับท่าน
ค่ะสำหรับโครงการน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 5 ของธันวาคม 2567 ในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมร่วมอบตนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลแกใหญ่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแกใหญ่อสมนะคะ ท่านหน่วยงานต่างๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีกิจกรรมดีๆ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องของการปั่นเพื่อพ่อนะคะ ซึ่งเราก็ได้ปั่นมีขบวนในการปั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านของตำบลแกใหญ่นะคะ แล้วก็ พี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็ชมรมจักรยาน ของสุรินทร์นะคะ ได้มาร่วมปั่นจักรยานนะคะ มาระยะทางประมาณเกือบ 5 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งก็ได้มาพักทำกิจกรรมที่นี่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือการร่วมปลูกต้นไม้นะคะ เป็น ต้นไม้เพื่อพ่อนะคะ ซึ่งก็เป็นต้นรวงผึ้งและก็ต้นไม้อีกหลายประเภทนะคะที่ มีในวันนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมอะไรคะท่านนายก
ครับหลังจากนี้ไปเราก็ไปร่วมกันนะครับ ปั่นเพื่อไปเปิดกีฬาตำบล นะครับปีนี้เราทำกิจกรรม2กิจกรรมพร้อมกัน นะครับ กิจกรรมปั่นปลูกเพื่อพ่อ วันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคมนะครับถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ เราก็มีปั่นปลูกปั่นเพื่อพ่อ แล้วก็จะปั่นไปเปิดกิจกรรมครับกีฬาตำบลของเราครับ โดยท่านประธานคือท่านรองผู้ว่าครับประภาสวิจัตเวียงนะครับ มาเป็นประธานให้ ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณครับท่านผอ.สุรินทร์นะครับ ที่ท่านเป็นแกนนำในการดำเนินการเกี่ยวกับอสมนะครับ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่เราได้ดำเนินการตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขาดสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ คนหนุ่มไฟแรงท่านสทเทศบาลเมืองสุรินทร์เราเชิญเลยครับ
เดินทางไปนะครับ ครับอสมนะครับท่านผอ.อย่าให้ท่านเดินทางไปนะครับ
ท่าน ที่ ครับสวัสดีครับพัชพลจรัสระพีพงศ์นะครับ ปัจจุบันสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของท่านที่ปรึกษาณัฐพลจรัสระพีพงศ์นะครับ แล้วก็ตัวแทนของท่านสจธนิชาจรัสระพีพงศ์ครับ มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ครับท่านครับ แล้วช่วงต่อไปก็รอคณะท่านประธาน
ใช่ครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประภาสศรีจันเวียงจะร่วมปลูกต้นรวงผึ้งเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตำบลแก่ใหญ่ของเราเนาะ
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็จะรอท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เดินทางเข้ามาถึง เดี๋ยวเราก็จะได้ถ่ายทำแล้วเป็นช็อตที่2เดี๋ยวเราจะไปพบกันที่ โรงเรียน
สุรินทร์ภักดี
สุรินทร์ภักดีเพื่อจะเปิดกีฬานะครับ
ใหญ่เกม
แกใหญ่เกมครับ เดี๋ยวรอท่านประธานในพิธีเข้ามาครับ ครับตอนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ ปั่นสามล้อให้ท่านนายกนั่งนะครับ นายกอบตแกใหญ่นะครับ ตอนนี้ นะครับ ครับตอนนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มารอถ่ายทำนะครับ ตอนนี้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประภาสศรีจันเวียงท่านก็ได้มาเป็นประธานในการปลูกต้นไม้แล้วก็ปั่นนะครับ วันนี้ท่านก็ได้ปั่นสามล้อนะครับ เพื่อจะเดินทางเข้าไปที่โรงเรียนสุรินทร์ภักดี เพื่อที่จะเปิดกีฬาอบทของตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้ท่านก็ยังเดินทางกำลังจะมาถึงโค้งและจะเข้าที่โรงเรียนสุรินทร์ภักดีครับตอนนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็รอถ่ายทำครับ เดี๋ยวรอสักครู่คณะท่านกำลังปั่นสามล้อเข้ามาสู่ในโรงเรียนครับผม ครับตอนนี้ขบวนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประภาสศรีจันเวียง ก็เดินทางจวนจะ ถึงโรงเรียนนะครับที่จะเปิดกีฬาของเราแล้วนะ ครับตอนนี้คณะผู้ปั่น ของเราก็กำลังนะครับคืบคลานเข้ามาแล้วนะตอนนี้นะเป็นขบวนปั่นที่ยาวเหยียด
ว่าปั่นลงป่าเมื่อกี้นะ
ครับ ตอนนี้ขบวนเราก็กำลังจะ เดินทาง
ผู้ว่าตกลงเมื่อกี้
ครับ ครับตอนนี้ขบวนมาครับขบวนมาอย่างยาวนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่โรงเรียนกันแล้วนะ ครับตอนนี้พี่น้องของเรานะ ร่วมแรงร่วมใจปั่นนะปั่นนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นหมู่คณะแล้วนะ ครับตอนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านก็ได้ปั่นสามล้อด้วยตัวเองนะครับ ท่านประภาสศรีจันเวียงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับเป็นหมู่คณะเพื่อที่จะเดินทางไปเปิดกีฬานะครับ ที่ โรงเรียนของ ตำบลแกใหญ่ของเรานะครับ